สวัสดีครับผม สวัสดีช่างต้อม <laughs> สวัสดี เอฟ ซี ผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมแหมจะสวัสดีตัวเองอีกแล้ววันนี้ งานเยอะ งงไปหมดนะครับ อันนี้ก็เตรียมส่งนะครับ เตรียมส่ง เดือนคว้าน ข้อเวียงต่อแขน เสร็จแล้วนะครับพี่ของช่างอะไรไม่รู้ วันนี้เสร็จสามตัวต่อซ้าย อันนี้ก็ งานเซ็ตเครื่อง <laughs> เหมือนเดิมแน่น หนุบหนับ นี้กำลังเซ็ตให้อยู่ครับ เอฟ ซี นะครับ เป็นไงบ้างครับ
ไม่ตรง
ฮะ
ไม่ค่อยตรงว่ะไอ้แท่นมัน ตั้งแท่นไม่ดีว่ะ
ลูกปืนนอกหมุนหกนอกหมุนใช่ปะ
ใช่มันเลือดอะไร
หกหกนอกจะให้หมุน จับไว้เลย หกเจ็ด ชักเจ็ดดันโลแข้งเดิมเชื่อมคอก กำลังเซตให้ นี่ครับก็เกียร์นะครับสำหรับรถชักเจ็ดนะครับ ก็ต้องกึงหลบเกียร์นะครับอ่ะถือกล้อง ไปหลบเกียร์กันครับ ให้ เอฟ ซี เห็นช่างหน่อย เอฟ ซี ไม่ค่อยได้เห็นช่างเลยพักนี้เพราะว่าช่าง อันนี้ถ่ายเองทำเองกึงเองนะครับ นี่วิธีหลบเกียร์แบบบ้านๆนะครับ หลบเกียร์แบบบ้านๆมันจะติดนะครับ เนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ติดชักเจ็ดนะครับ กึงมาแล้วหลายร้อยตัวนะครับผม นี่ ก็ กึงทั้งราวมันอย่างนี้แหละนะแล้วก็วัด นะครับผม กึงทุกวันนะครับเดี๋ยวนี้ชัก ชักสิบเอ็ดสิบสองกันแล้วนะครับผมชักสิบแปดก็มานะโอ้โห ซื้อแข้งย้ายแข้งกันโอ้โห ย้ายเฟืองกระเถิบเดินหน้าถอยหลังกันอ่ะเดี๋ยว ย้ายอันองศาโอ้โหทำแบบว่า Amazing อ่ะนะครับ impossible เลยอ่ะอยู่เมืองไทยอ่ะฝรั่งร้องโอ้ I don't know impossible ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับคนไทยนะครับโอ้โห แต่ก่อนทำแค่เสื้อข้อฝา เดี๋ยวนี้ย้ายเกียร์นะครับโห ย้ายแข้งย้ายเกียร์โยเบ้ากันหมดแล้วนะครับ ย้ายเกียร์เจียร์แข้งเลย ชักเจ็ด อาร์ เอ็ก แซด กับชักเก้าโมโน จะติดอยู่ประมาณนี้นะครับ นิดนึง ใครว่าเกียร์แข็งครับไม่แข็งเท่าไหร่ครับ ถ้าแข็งไม่วิ่งกันแตกแน่นอน นี่ ตอนนี้เสร็จแล้ว จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะติดครึ่งหนึ่ง ติดไม่เยอะติดครึ่งเดียวนะครับ เนี่ย ดึงแรงไม่ได้เดี๋ยวไม่หมุนอีก นี่เสร็จแล้ว ครับ กึ่งเกียร์เจียร์ข้อแล้วครับทีนี้นะครับถ้าไม่เกียร์ข้อกึ่งเกียร์มามาใส่ดูกัน I don't know ข้อเหวี่ยงหาย
เฮ้ยนี่เว้ย
<laughs> วันนี้ก็จะสาธิตนะครับผมประกอบ เอฟ สิบหก ให้ดูครับผมที่วิ่งกันเกือบสองร้อยทำไงนะครับผม สองร้อยมันน้อยไปครับเดี๋ยวนี้ เขาสองยี่กันหมดแล้วนะครับผม ก็ ผมไม่กล้าขับหรอกนะเพราะว่าผมวิ่งในสนาม สี่ร้อยเมตรหนึ่งร้อยแปดสิบผมก็ขาสั่นแล้วอะนะครับ ก็ต้องใส่ยูนิฟอร์มดีๆนะครับ อ่า ขับกันเรื่อยๆครับอย่าไปขับเร็วมากนะครับ นี่ ข้อเหวี่ยงนะครับ อันนี้คือ นะครับจัดให้หมดแล้วนะครับ ก็เหลือชุดเกียร์นะครับผม นี่เกียร์นะครับ มันจะติดอยู่ประมาณเนี้ยเห็นไหม
ไฟ
ตรงตรงตูดอะตรงตูดอะ เห็นไหม
มาตรงไฟ
ฮะ
ต้องไปตรงไฟ
อ้าวโอ้โหไม่เห็นเหรอ
มืดมืดมืด มืดมืด
<laughs> อ้าวโอเคอืมมืดอีก เนี่ยครับเนี่ย ตรงนี้มันจะติดอยู่ประมาณเนี้ยนะครับแต่เนี่ยก็ถือว่าพ้นแล้วแหละนะครับเนี่ย พ้นแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะ มันยังไม่มีลูกปืนไงนะครับเนี่ย ลูกปืนมันหายไปนะครับผม ก็ตอนเชื่อมพอกนะ มันร่วงนะครับผมแต่จริงๆมันก็ระยะนี้แหละนะเดี๋ยวผมจะลองอ่ะเอาลูกปืนใส่ดู วางนี่เลย ของใครก็ไม่รู้เอามาทำ หายไปซื้อลูกหายไปเลย <laughs> ใช่ไหม
หือ
พี่ผมไปซื้อลูกสูบเดี๋ยวมา เดี๋ยวเนี่ยไม่รู้ว่าไปทางไหนนะครับเดี๋ยวผมหาลูกปืนใส่ก่อน ต้องมีบ้างละอ่ามีมีมี มา ต้องมีบ้างละ นะครับ เจ๊กเข้าไป เจ๊กเข้าไป อ่า นี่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  ประมาณนี้นะครับ อืมนี่ครับลูกปืนขึ้นสนิมอีก อ่านี่ครับ ประมาณนี้เลยนี่ มันไม่ค่อยอยู่ตัวนะขออภัยด้วยนะครับนี่ อันนี้ถือว่า นี่ครับ ตัวนี้ก็เวลายกขึ้นที่ผมบอกเวลายกขึ้นนะครับ มันจะติดอยู่ครึ่งเดียวข้างล่าง นะเนี่ยเห็นไหม เวลายกขึ้น นะครับ อันนี้พ้นแล้วนะเห็นไหม พ้นแล้ว นี่ พ้นแล้วนะครับ ก็ไม่ติดอะไรเลยเห็นไหม อ่าไม่ติดอะไรเลย นะครับแต่ก็ตูดก้าน ออกมาอีกหน่อยนึงเห็นไหม มีโอกาสติดตัวนี้ได้นะครับเพราะนั้นกลึงต่อนะครับอ่ะกลึงเพิ่ม อีกสักครึ่งมิลหรือหนึ่งมิล เอาต่ออีกนิดนึง อันนี้คือกลึงไปลองไปวัดไปนะครับพ้นแน่นอนนะครับ แต่จริงๆต้องเอาลูกปืนใส่ให้ดีเลย เอาให้ชัวร์เลย อันนี้สองจุด อันนี้สองจุด สี่จุดแล้วอีกหนึ่งจุด อ่ะห้าจุด อ่า ถ้าเกิดว่าเยอะกว่านี้ฟันทื่อครับ ฟันทู่ครับฟันหลอ นี่ก็ พ้นแล้วนะครับผม พ้นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า เรียบร้อย ถ่ายช่างหน่อย จัดจัดให้การันตีว่าเด็ดครับผม ข้อเสื้อฝาแข็งพร้อมเซ็ตจัดให้ครับฝาฝาเซ็ตเสร็จแล้วใช่ไหมเปลี่ยนของเปลี่ยนแคมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ เอากลับไปนะครับ ถุงเกียร์นะครับ ล้างประกอบได้เลยนะครับผมก็สนใจก็ส่งมาเซ็ตได้นะ จัดให้เน้นๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ